นี่ หางกระรอกด่างเห็นปะสวยดีเนี่ยเห็นปะ
เบิ่งออกหรือเปล่า
เนี่ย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 เห็นปะ สวยดี
สวัสดีครับผม สบายใจไทบ้าน Channel เนาะพี่น้อง วันนี้วันที่แปดพี่น้องแปดพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ครบรอบสองเดือนพี่น้อง แปดหรือวันที่เก้ามื้อนี้วันที่เก้าเนาะ ว่าเออวันที่เก้าวันที่เก้า ไอ้ หนึ่งสองเดือนก็อีกหนึ่งมือพี่น้องเก็บเกี่ยวข้าวฟางหางกระรอกเนาะ เก็บเก็บเกี่ยวเหรอ
เขาบอกแล้วเขามาแล้ว
ลักษณะดอกที่ได้พี่น้อง อืม ดอกสวยพี่น้องดอกสวยมากสวยงามมาก สองเดือนพี่น้องสองเดือนหนึ่งมือเนาะอันนี้ อ่า ถ้าแม่นเฮาจะเอาพันธุ์พี่น้องมันก็ต้องถ่ายอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ถ้าสิเอาพันธุ์พี่น้อง ก็ต้องถ่ายอีกเดือนหนึ่งแล้วก็ต้องไล่นกพี่น้องนกหลายขนาด นะครับอันนี้ อ่าเอาทรงล้านเนาะพี่น้องเนาะทรงล้านเฮาเก็บเกี่ยวทรงล้านที่เฮาไปเอาพันธุ์มาเนาะพี่น้อง ก็สิเก็บสองเดือนหนึ่งมื้อนะครับสองเดือนหนึ่งมื้อถึงสองเดือนห้ามื้ออย่างพวกนี้แหละพี่น้อง ก็สิ เขียวเขียวอยู่พี่น้องออกเขียวเขียวแปะเหลืองนิดนึงนะครับพนักงานเกี่ยว เอาชมกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เกือบแล้วเลยพี่น้อง ได้เครื่องหนึ่งแล้วเนาะ ล็อกตรงนี้เนี่ยที่ ประมาณหกงานเนาะพี่น้องอีตรงตรงหน้าผมนี่ ประมาณหกงาน ไป เอาไปขายบางหัน ได้เงินหกพัน หกพันเก้าเนาะ ประมาณหกพันเก้า ก็เอาไปประมาณสองงานพี่น้อง เอาไปประมาณสองงานก็สิเหลืออีก สามอีกสองสองสองทอเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขามารับชมสบายใจไทบ้านนะครับ ฝากพี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน นะครับสบายใจไทบ้านลงคลิปไปก็พ่อแม่พี่น้องกับเขามาให้กำลังใจเนาะ คลิปต่อไปนี่ผมจะเป็นคลิปปลูกมันพร้าวพี่น้อง เอาเป็นปลูกมันพร้าวเนาะ เดี๋ยวก็ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ